หนูหิว หนูอยากกิน กิน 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 โอ้นั่นหลานรักเจนนิเฟอร์กำลังร้องไห้เหรอ คุณย่า ฉันต้องรีบแล้ว ฟังเหมือนเสียงพราย พี่สาว เราต้องไปช่วยเหลือกันแล้ว มีเสียงร้องมาจากห้องข้างๆ เชฟ เราต้องไปช่วยสาวน้อย เกิดอะไรขึ้นหลานรัก เธอร้องไห้ทำไม หนูหิว เยี่ยม เรามาเริ่มได้คุกกี้กัน ง่ายเหมือนปอกกล้วย ย่าจะทำให้ ฉันไม่สัญญานะ แต่ฉันจะลองดู แล้วมันต้องใช้งานยังไง อันกลมๆนี่เพื่ออะไร บางทีอาจจะไม่จำเป็น เอายายหนู เธอกำลังทำอะไรน่ะ ดูนะว่ามันต้องทำยังไง ค่อยๆรีดเป็นแผ่นๆ จากนั้นก็ตัดด้วยวงกลมแล้ววางบนถาดอบ จากนั้นก็เอาเข้าเตาอบ ฉันทำไม่ได้แน่ๆ คิดสิ คุกกี้ต้องเป็นวงกลมใช่ไหม งั้นก็แค่ตัดแป้งโดเป็นวงกลม และน่าจะใช้ได้แล้ว วัตถุดิบที่สำคัญที่สุดก็คือลูกกวาดสกิโตฉันชอบมันที่สุดเลย ทำได้ดีมากหลานย่า แล้วคุกกี้ของฉันเป็นยังไงบ้างนะ ไร้ที่ติเหมือนเคย เยี่ยม ฉันไม่ขอแสดงความคิดเห็น นี่มันคุกกี้ของฉันนี่ นี่มันคือศิลปะ ด้วยความสามารถระดับโปรทำให้มันเกิดขึ้นได้ ดูสิว่าบ้านขนมปังขิงหลังนี้มันสวยขนาดไหน แต่ก็ขอบคุณสำหรับไอเดียดีๆนะ ฉันจะตกแต่งมันด้วยลูกกวาดสกิโต และขั้นตอนสุดท้าย โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ทำให้บ้านคุกกี้นี้ดูเหมือนปกคลุมด้วยหิมะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย หลานรัก นี่ไม่ใช่คุกกี้ของเธอนะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าไฟกำลังไหม้ เราต้องเอาคุกกี้ออกมาโดยด่วน บางทีอาจจะช่วยชีวิตมันได้ โอ้ไม่นะ ช่วยมันไว้ไม่ทันแล้ว อันนี้คือคุกกี้เหรอ หนูไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้ไหม
P-U.
แล้วเรามีอะไรตรงนี้ ว้าว บ้านขนมปังขิง สวยสุดๆไปเลย แล้วมันก็อร่อยมาก บ้านหลังนี้แหละ ชนะ จะพลาดได้ยังไงล่ะ ฉันคือมือโปร และตอนนี้หนูก็อยากกินเบอร์เกอร์และเร็วๆด้วย
Okay.
ฉันทำได้ หรือบางทีอาจจะไม่ นี่มันเนื้อบดเหรอ แย่
P-U.
น่าขยะแขยงสุดๆ ฉันนึกออกแล้วแทนที่จะใช้เนื้อบดสุดสยองฉันจะใช้อย่างอื่นที่น่ากินกว่า อย่างเช่นช็อกโกแลต มันออกมาดูดีมากเลย เยี่ยม คนอื่นเป็นยังไงบ้างนะ ขนมปังหอมกรุ่นจากเตา แต่ต้องทอดมันสักหน่อย จะได้กรอบๆคุณย่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับขนมปังกรอบๆ1 และ 2เกือบเสร็จแล้ว น่าประทับใจดี และสิ่งที่สำคัญที่สุดของเบอร์เกอร์ก็คือเนื้อฉ่ำๆขอยืมเนื้อบดหน่อยนะ ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็แค่จี่ลงไปบนกระทะ และก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง โอ้หลานรัก เธอกำลังทำอะไรนะ ใจเย็นๆค่ะคุณย่า ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม หนูเพิ่งตัดสินใจที่จะย่างมาร์ชเมลโล่และเพิ่มมันลงไปในเบอร์เกอร์ จากนั้นก็เพิ่มแผ่นเจลลี่ และกดลงไปแรงๆ นี่แหละคือวัตถุดิบทั้งหมด ชอบไหมคะ ไม่ใช่คู่แข่งของฉันเลย เพราะฉันทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด ดูเนื้อพวกนี้ก่อนสิ ฉันจะเพิ่มเบคอนลงไปด้วย มันไม่เคยมีคำว่าเนื้อเยอะเกินไป ที่เหลือก็แค่วางลงไปและใส่ชีสอีกชั้น เห็นด้วยถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชั้นเดียวมันน่าเบื่อสุดๆ แต่ถ้าเป็นหลายๆชั้นล่ะ นี่แหละที่ทุกคนต้องการ ใช่แล้วฉันต้องเป็นคนโปรดแน่ๆ มันออกมาดูดีสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ค่อยๆบรรจงวัตถุดิบ แล้วก็ถึงเวลาเพิ่มซอส ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัว เพราะฉันทำมาจากใจ โอ้ เป็นเบอร์เกอร์ที่น่ารักจริงๆ ขอเพิ่มอีกหน่อย มันจะได้กรอบนอกนุ่มใน โอ้ร้านรัก ได้จากหัวใจวายเอา ไม่เอานะคุณย่า มันดูดีออก ทาดา ว้าว ใหญ่จัง เบอร์เกอร์3ชั้น หนูจะลองอันนี้ก่อนเลย ฉ่ำสุดๆ อร่อย ตอนนี้ก็ตาแก่แล้วเพื่อนยาก อ๋อ มันหล่นออกหมดเลย
What?
ช่างเถอะ ก็ยังมีเบอร์เกอร์เหลืออีกอัน ดูน่ากินมากด้วย มาลองกัน มีทั้งเจลลี่ทั้งนูเทลล่า เยี่ยม แต่เบอร์เกอร์ของเชฟชนะ ยินดีด้วยค่ะ รู้ไหมนี่มันไม่ยุติธรรมเลย ครั้งนี้หนูอยากกินนักเก็ต ทุกคนจะทำได้ไหม ง่ายจะตาย คุณย่าเตือนสิ ดูนั่น เจนนิเฟอร์อยากกินนักเก็ต
Okay.
โอ้ได้เลย เริ่มแรกต้องเทน้ำมันลงไปบนกระทะ โอ้ย่าคะแบ่งน้ำมันให้หนูได้ไหม ขอบคุณค่ะ แปลกจังทำไมมันถึงไม่ออก บางทีต้องเขย่าแรงกว่านี้ โอ้เร็วเข้า โอ้ไม่ได้ดั่งใจเลย โอ้ล้านละใครเขาทำกันแบบนั้น เอาละสิ่งที่สำคัญก็คือรสชาติ และเพื่อที่จะทำให้มันอร่อย ฉันต้องทำด้วยความรัก และต้องหมักไก่ก่อนด้วย ด้วยการตอกไข่ จากนั้นก็จุ่มไก่ลงไปในไข่และคลุกกับเกล็ดขนมปัง เยี่ยม ตอนนี้ก็มาทอดกันเลย น่าอร่อยสุดๆกลิ่นหอมกรุ่น เธอไม่อยากลองเหรอเชฟ ไม่ล่ะ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ฉันทำให้นักเก็ตดูหรูหรา เหมือนกับทองคำเลย และแน่นอนการจัดจานก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง และมันจะต้องอลังการสุดๆ ฉันนึกออกแล้ว ตอนที่เธอไม่อยากเสียเวลาทำอาหาร เธอต้องใช้อาหารแช่แข็งนะสิ ฉันจะห่อนักเก็ตด้วยชีส และฉันจะทำเกล็ดขนมปังที่อร่อยที่สุดจากชีโตส ก่อนอื่นฉันต้องทุบมันให้เละ หลานรัก ระวังหน่อย ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะ มาดูกัน เย้ ใช่เลย ตอนนี้ก็แค่คลุกนักเก็ตกับผงชีโตส และเอามันไปทอด ฉันรับรู้ได้ถึงรสชาติที่มันต้องยอดเยี่ยมสุดๆ จนฉันไม่อยากเอามันให้น้องเลย ฉันเกือบลืมไปนะ จะกินนักเก็ตโดยไม่มีซอสมะเขือเทศได้ยังไง ตอนนี้มันก็สมบูรณ์แบบแล้ว โอ้โห นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย นี่มันนักเก็ตทองคำเหรอ แต่รสชาติมันธรรมดามาก เอาละหนูจะลองอันต่อไป เย้ หนูชอบอันนี้มากกว่าอีก แต่ก็ยังมีเหลืออีกอันนึง สีแดง เยี่ยม แถมยังมีชีสสอดไส้ด้วย แน่นอนว่าจานนี้แหละคือผู้ชนะ เย้ ฉันชนะ เห็นนั่นไหม เห็นหรือเปล่า ฉันชนะ ทุกคนทำพิซซ่าได้ไหมหนูอยากกิน ไม่มีปัญหา ฉันทำก็ได้ โอ้พิซซ่า ฉันทำได้ และต้องใช้ซอสมะเขือเทศด้วย ใส่มันลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแป้ง และตอนนี้ก็เพิ่มชีส ยิ่งใส่ชีสเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อย และแน่นอนอย่าลืมเปปเปอโรนีไม่อยากจะรบกวนนะคะ แต่ดูสิ ฉันเป็นเชฟ แป้งบินได้ โอ้ยมันบินไม่ได้ อย่าเสียใจไปเลยหลานรัก นี่เอาชิ้นใหม่ไป ขอบคุณค่ะคุณย่า อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว พอกันทีกับซอสมะเขือเทศแสนน่าเบื่อ มาลองใช้ครีมมัชเมลโล่ดีกว่า ฉันจะใส่มันลงไปเยอะๆ จากนั้นก็แต่งหน้าพิซซ่าแบบนี้ และแน่นอน ด้วยลูกกวาดสกิตเทิลยังไงล่ะ อะไรก็อร่อยด้วยสิ่งนี้ และฉันเกือบจะเสร็จแล้ว ใช่ล่ะ พวกเธอคงเห็นแล้วว่าความไม่เป็นมืออาชีพ พิซซ่าของฉันจะเป็นแบบ healthy สุดๆ ไม่มีแล้วแป้งสีขาวๆน่าเบื่อ ฉันทำให้มันน่าสนใจกว่าด้วยแป้งสีดำ ดูนั่นสิ ฉันทำได้มากกว่านี้อีก และตอนนี้เราก็มานวดแป้งกัน ต้องทาแป้งด้วยซอสมะเขือเทศสุดพิเศษ พิซซ่าถึงจะอร่อยเหมือนในร้านอิตาเลียนสุดหรู และฉันจะเพิ่มชีสลงไปด้วย เยี่ยม และก็กุ้ง ยังไม่หมดแค่นี้นะ เพิ่มหอยแมลงภู่ลงไปด้วย อาหารชั้นสูงเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวให้พร้อม อ๋อ ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกันนะ อ๋อ ฉันคิดว่ามันเสร็จแล้ว เยี่ยม มาลองกินพิซซ่ากัน ต้องถูกปากแน่ๆกลิ่นหอมมาก ก็ไม่เลวนะ เดี๋ยวก็ได้รู้ เดี๋ยวก็ได้รู้ น่าสนใจจัง อี นั่นอะไรนะ นี่มันหอยแมลงภู่จริงๆเหรอ หนูไม่อยากกินมันเด็ดขาด แต่อันนี้สิน่าสนใจกว่าเยอะเลย ดูเหมือนลูกกวาดสกิตเทิลแต่หน้าตามันดีกว่ารสชาตินะ โอ้แต่ชิ้นนี้สิ ดูเหมือนพิซซ่าปกติ และกลิ่นก็หอมมากด้วย รสชาติอร่อยเหาะเลย ใช่อันนี้แหละผู้ชนะ ยินดีด้วยค่ะคุณย่า ขอบคุณจ้า ฉันคือผู้ชนะ พิซซ่าของฉันดีกว่าอีก ไม่รู้ไม่ชี้ สาวๆ เธอลากเราเข้ามาใน challenge งั้นฉันเป็นคนแรกที่จะเปิดตู้เซฟ เจ๋งจัง ฉันได้มิลค์เชคสนิเกอร์ แต่ฉันจะดื่มมันยังไงล่ะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า เธอก็แค่ต้องเปิดจุกไง ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะ ให้ฉันลองได้สิ แน่นอนว่าไม่ นี่มันของฉัน ของฉันจะดื่มคนเดียว อีกอย่างมันก็อร่อยสุดๆ ของอร่อยต้องเป็นของฉันเท่านั้น ตะกละ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าของอร่อยจะเป็นยังไง ถ้ามันอร่อยมากก็เอาล้างหน้าไปเลยสิ เธอทำอะไรลงไป มันหมดแล้ว งั้นก็หมายความว่าฉันไม่มีอะไรให้เหลือให้ดื่มแล้ว นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ถึงเวลาฉันเปิดตู้เซฟ ปลาเหรอ ทำไมคนอื่นถึงได้เครื่องดื่มแต่ฉันได้ปลา ทั้งน่าขยะแขยงและยังเหม็นอีกด้วย เอามันออกไปไกลๆเลย รีบกินเร็วๆเข้าก่อนที่ห้องนี้จะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวปลา ฉันจะอ้วก มันเป็นความผิดของเธอนะ โอ้น่าเสียใจสุดๆ ไม่ ฉันกินปลาทั้งตัวไม่ไหว แต่เธอต้องกิน โอ้ก็ได้ ว้าว แค่มองฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว
Oh my god.
น่าขยะแขยง ทำไมพวกเธอถึงให้ฉันกินมัน รีบเอามันออกไปจากฉันนะ เธอหัวเราะอะไรอยู่รีบเปิดตู้เซฟของเธอดีกว่า
What?
เห็นด้วย ถึงเวลาแล้ว แต่นี่เองเหรอ แค่ลูกกวาดสกิทเทิลอันเดียวเองนะ มันต้องอร่อยแน่ๆ ก็แค่ลูกกวาดธรรมดา แปลกจัง ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ สาวๆ ฉันเป็นโรคสกิทเทิล ตอนเด็กๆ ฉันฝันอยากปล่อยแบบนี้มาตลอดเลย เจ๋ง ตอนนี้ฉันก็มีลูกกวาดออกมานะไม่ถ้วนเลย ขอฉันลองบ้างได้ไหม แน่นอน อร่อย เคสเธอก็อยากได้สักอันไหม ไม่ละมันน่าขยะแขยงจะตาย เจ๋ง นี่เป็นโลกเดียวกันเลย เคสเธอก็ลองบ้างสิ
Come on!
ไม่ละน่าขยะแขยงจะตาย เอาละงั้นรอบที่สองฉันจะเป็นคนเปิดตู้เซฟก่อน น่าทึ่งสุดๆ ฉันไม่เคยเห็น Pop It หลายอันแบบนี้มาก่อนเลย และยังไม่ธรรมดาอีกด้วย มันคือเยลลี่ สาวๆพวกเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม ไม่อะ แล้วมันอร่อยไหม แน่นอน อร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยจนฉันอยากกิน Pop It ทุกอันให้หมดเร็วๆเลย โอ้ใช่ ดูพวกเขาสิ ใช่ ฉันก็อยากกัดสักคำ ฉันว่าเคสคงไม่ว่าถ้าเรากิน Pop It ที่เหลือของเธอ ฉันว่าเธอไม่ว่าหรอก หยุดนะ ว่าสิ อย่าแม้แต่คิดจะเตะของฉันนะ ทั้งหมดมันเป็นของฉัน
Okay.
เอาละมาดูกันว่าฉันได้อะไร ฉันคิดว่าไม่รู้ดีกว่า
Wait a minute.
ฉันกลัวไส้เดือนยิ่งกว่าใครในโลกเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้นะ เธอเหรอ ฉันต่างหากทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ เอาตัวนั้นขยะออกไปจากฉันสักที เอาล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆจะช่วยเคสได้ ขอบคุณพระเจ้าเขายังชั่ว เอาไม่นะ ยังมีไส้เดือนเหลืออีกตัวหนึ่ง ไหน อยู่ที่ไหน ใกล้กับปากเธอเลย โอ้ฉันพลาดไปได้ยังไง แต่ไม่เป็นไร เคสปล่อยที่ดูดฝุ่นได้แล้วเลิกจูบมันได้แล้ว งานของฉันเสร็จแล้ว ฉันนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ว้าว เคสเธอน่าจะได้เห็นปากของเธอนะ ตอนนี้เธอดูเหมือนกบเลย <laughs> และเธอหัวเราะกับความเดือดร้อนของคนอื่นไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ดังนั้นเธอต้องกินไส้เดือนให้หมด เธอทำมันลงไป ด้วยมันขยะแขยงสุดๆ เอาพวกมันออกไปนะ ใช่ มาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของเธอ งั้นฉันขอดูแป๊บ ว้าว นี่มันน้ำยาวิเศษ ฉันหวังว่าจะทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะ ความรู้สึกแปลกๆนี้ อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วยฉันด้วย โอ้ฉันตัวเล็กลงมากเลย ดึงฉันขึ้นไปที
Okay, here we go.
น่ารักจัง ฉันอยากเอาเธอมาเลี้ยงเลย โอ้ว้าว ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก และมันก็มีข้อดีด้วย ตัวอย่างเช่น ตอนนี้ Pop It ของเคทก็เป็นแทมเบอรีนของฉัน โอ้เธอน่ารักจัง ฉันอยากจับเธอ อ่ะนั่นเจ็บนะ ดูสิ่งที่เธอทำกับนิ้วของฉันสิ เธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย เอาล่ะ เคทเธออยากดูมนุษย์จิ๋วสู้กับไส้เดือนมะ ฉันว่านั่นตื่นเต้นมากเลย เร็วเข้า เร็วเข้า จูลี่เราเชื่อในตัวเธอ ฉันหวังว่าเธอจะเอาตัวรอดนะ ใช่ สู้มัน ถีบมัน ถีบ ถีบ เย้ จูลี่ชนะอีกแล้ว จูลี่ยินดีด้วยนะ มันเท่มาก สาวๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากพวกเธอนะ ครั้งนี้จะมีอะไรรอฉันอยู่นะ เอาไม่นะ ฉันไม่กินเนื้อดิบๆแน่ๆ สาวๆ โทษทีนะ นี่มันเกินไป นี่จานสำหรับเธอ งั้นกินให้อร่อยนะ เธอใจร้ายมาก นี่มันไม่ใช่เนื้อ แต่เป็นหนังสติ๊กต่างหาก กัดให้ขาดยังเป็นไปไม่ได้เลย พอกันที ฉันพอแล้ว มีดและส้อมนั่นจะช่วยเธอได้นะ งั้นก็กินให้อร่อยสิ โอ้ฉันว่าฉันหั่นมันแรงเกินไป ตอนนี้ฉันก็กินจานได้เลย เอาล่ะ ฉันว่ามนุษย์เราคิดค้นการทำเนื้อให้สุกก่อนกินเพราะมีเหตุผล และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินดิบๆ แค่ชิ้นเดียวก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว ฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว จูลี่ เธอเปิดเซฟของเธอดีกว่า ก็ได้ มาดูกันสิ แล้วมันมีคาถาวิเศษรอฉันอยู่ข้างใน ว้าว ฉันสงสัยจังมันทำอะไรได้ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ เธอก็แค่เหวี่ยงมันไง อ้า ฉันกำลังถูกโจมตี ฉันว่าฉันรู้แล้ว เธอเกือบจะเผาฉันแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอที่เผาคนอื่นน่ะ มันเป็นเพราะคาถาวิเศษไม่ใช่ฉันสักหน่อย โอ้ และมันยังพร้อมทำร้ายฉันด้วย วางมันไว้บนโต๊ะเฉยๆดีกว่าก่อนที่มันจะเผาเรากันหมด เคทถึงเวลาที่เธอต้องเปิดเซฟแล้ว แน่นอน ฉันรอไม่ไหวแล้วจะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ข้างในมีอะไรเหรอ ดูสิ มาลองกินไอศครีมอร่อยๆกัน เอามือออกไปนะ ฉันได้แค่ถังเดียวเอง แล้วมันก็ไม่ได้มีไอศครีมเยอะมากมาย และก็นะมันเป็นของฉัน ช้อนแบบนี้มันไม่เหมาะเลย ฉันต้องการอะไรที่ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็มาเริ่มกัน ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าไอศครีมในวันร้อนๆแบบนี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็ให้เราเลียหน่อยนะ ไม่ เก็บลิ้นของเธอไว้ในปากเลย ยายตะกะ
Wait a minute.
เคทเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแข็งไปแล้ว ใช่ ฉันรู้วิธีที่จะช่วยเธอจากหิมะกัดแล้วคาถาวิเศษช่วยได้
Thank you.
สาวๆ ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงถูกแช่แข็งตลอดไป และตอนนี้ฉันกำลังติดไฟ หยุดทีอ่ะ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะย่างเนื้อที่เหลือ แทนที่จะกินเนื้อสด จะได้กินเนื้อเคบับแสนอร่อย ฉันเริ่มจะหิวแล้วสิ เคทไฟของเธอช่วยได้เยอะเลย อร่อย ฉันทำเนื้อออกมาได้อร่อยสุดๆ ก็นะ ขอบคุณเคท ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าครั้งนี้มีอะไรรอฉันอยู่ ว้าว ทุกคนชอบนูเทลล่า ไม่เว้นแต่ฉัน นี่ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาออกให้ อ๋อ นั่นเจ็บนะ เลิกปาฝาสักที ฉันไม่ทำอีกแล้ว และตอนนี้ฉันจะกินนูเทลล่าแสนอร่อย จูลี่ อย่าแม้แต่ฝันถึงช็อกโกแลตของฉันนะ และฉันก็ได้ลองชิมด้วย ทุกคนตะกะจริงๆ แต่จริงๆ ฉันยังไม่ได้ชิมเลย ดีจัง โอ้สาวๆ ฉันมีปัญหาแล้ว มือฉันติดอยู่ในโหล ช่วยฉันเอาออกที สำหรับเพื่อนทำไมจะไม่ได้ล่ะ แม้แต่คนขี้ตะกะ แล้วเข้าขยับสิ เกือบจะหลุดแล้ว ในที่สุด โอ้ในโหลยังมีช็อกโกแลตเหลือเยอะเลยสำหรับพวกเรานะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะพวกเธอ ฉันนึกว่าฉันต้องใช้ชีวิตโดยที่มีมือติดอยู่ในโหล โอ้มันยังมีเหลืออยู่ด้วย เคสตาเธอเปิดเซฟแล้ว กลิ่นมันไม่ดีเลย โอ้ไม่นะ ก้อนชีสเหม็นกำลังรอฉันอยู่ข้างใน
Oh my god.
สาวๆ นี่มันเกินกำลังของฉัน ฉันว่าฉันและจูลี่จะช่วยเธอเอง แน่นอน เราจะช่วยเอาชีสเข้าปากเธอ เออ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี สาวๆ นี่มันน่าเสียเอียนมาก ฉันจะอ้วกนะ จูลี่ แล้วอะไรอยู่ในตู้ของเธอล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้ ในที่สุดเราก็ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ที่BaRaDa มีทั้งความสนุกและความตื่นเต้นเสมอ งั้นอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ แล้วก็บ๊ายบาย